สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เสนอรายการ คุยกันวันละเรื่อง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการคุยกันวันละเรื่องนะคะ รายการค่ะที่จะมาพบกับคุณผู้ฟังในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เครือข่ายเพื่อการศึกษาพร้อมด้วยเครือข่ายอีก10สถานีค่ะ รายการนี้นะคะสร้างสรรค์โดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือสสวท วันนี้สายกุณธิดาสายพรหมค่ะ และคุณเกศพนรินทร์คุ้มรอดก็มาพบกับคุณผู้ฟังเช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะคุณเกศคะ
สวัสดีค่ะคุณซาวสวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ
เบาหวานในเด็กและก็วัยรุ่นค่ะ
อยากรู้จริงๆเลยค่ะว่าเบาหวานเนี่ยมันสามารถแบ่งออกเป็นในวัยเด็กและในวัยรุ่นได้ด้วยเหรอคะ
ได้ด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นเบาหวานที่เกิดขึ้นแล้วก็ตรวจพบในคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับ
ค่ะ
18 ปีค่ะ ซึ่งในเมืองไทยนะคะพบได้ไม่บ่อยค่ะ เมื่อเทียบกับเบาหวานที่พบในผู้ใหญ่ค่ะ แต่ว่าในช่วงเวลาผ่านมาเพียง 10 ปีค่ะ พบว่าโรคนี้เป็นมากขึ้นนะคะ แล้วก็น่ากลัวมากขึ้นด้วยค่ะ
เราจะพูดได้ไหมคะว่าเบาหวานในเด็กแล้วก็ในวัยรุ่นเนี่ยหมายถึงโรคอ้วนนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันนะคะ พบว่าเด็กไทยเป็นโรคอ้วนมากขึ้นนะคะ ซึ่งเด็กเหล่านี้ค่ะ ก็จะมีแนวโน้มค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงนะคะ ที่จะเป็นโรคเบาหวานชนิดที่2ค่ะ ส่วนหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นผลมาจากพันธุกรรมนะคะ ดังนั้นค่ะจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่เด็กที่พอจะเริ่มอ้วน หรือว่าเด็กที่มีพ่อแม่เป็นโรคเบาหวานก็ควรที่จะได้รับการตรวจเช็คระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ
ค่ะ ซึ่งถ้าพูดถึงโรคเบาหวานหลายๆคนก็อาจจะแบบงงกับภาษาเล็กน้อยว่าเบาหวานมันหมายความว่า มันหวานน้อยหรือเปล่าหรือว่าหวานมากยังไงอันนี้ช่วยให้คุณเกศช่วยอธิบายนิดนึงค่ะ
ค่ะโรคเบาหวานนะคะ เป็นความผิดปกติของการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตค่ะ เนื่องจากว่ามีระดับฮอร์โมนอินซูลินนะคะ น้อยกว่าปกติค่ะ หรือว่าไม่มีเลยนะคะ ก็เลยทำให้เซลล์ร่างกายไม่สามารถที่จะใช้น้ำตาลได้ค่ะ ก็ทำให้เกิดปัญหาตามมามากมายนะคะสำหรับโรคเบาหวานในเด็กค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็เกิดจากความผิดปกติทางพันธุกรรมนะคะคือเด็กที่เป็นโรคนี้นะคะ มักจะผอมลงค่ะ ในขณะที่ผู้ใหญ่เป็นโรคนี้นะคะ ก็จะอ้วนขึ้นนะคะ เพราะว่าตับอ่อนของเด็กค่ะ ก็จะไม่สามารถที่จะสร้างอินซูลินได้เลย แต่ว่าของผู้ใหญ่นะคะ พอที่จะสร้างได้อยู่บ้างค่ะ นอกจากนี้ค่ะ โรคเบาหวานในเด็กก็ยังเป็นโรคที่ควบคุมได้ยากนะคะ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องฉีดยาอินซูลินเข้าสู่กระแสเลือดทุกวันด้วยค่ะ
นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเด็กที่ผอมเนี่ยจะไม่ได้เป็นโรคเบาหวาน แต่ในทางกลับกันคือเด็กที่ผอมเนี่ยเป็นโรคเบาหวาน
ใช่ค่ะ
ส่วนผู้ใหญ่ที่อ้วนเนี่ยเป็นโรคเบาหวานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือหมายถึงว่าถ้าเด็กที่เป็นเนี่ยจากที่เขาอาจจะเคยอ้วน คือส่วนใหญ่แล้วโรคเบาหวานในเด็กเนี่ยจะเป็นมาจากพันธุกรรมนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าทางญาติผู้ใหญ่มีใครเป็นเบาหวาน และเด็กมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคอ้วนหรือว่าอ้วนอยู่แล้วนะคะ ก็ควรที่จะ พาไปตรวจระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ ซึ่งพอพบว่าเด็กมีอาการนะคะ ก็ เป็นโรคเบาหวานนะคะ จากที่เด็กเคยกินอย่างอร่อยอร่อยก็เขาก็จะมีการรับประทานเนี่ยได้น้อยลงก็เลยทำให้ผอมลงค่ะ เพราะว่าพอเขารับน้ำตาลเข้าไปแล้วในร่างกายไม่สามารถที่จะผลิตอินซูลินได้เลย แต่ว่าในขณะที่ผู้ใหญ่ค่ะ เป็นลักษณะเดียวกันนี่แหละ แต่ว่า ร่างกายยังสามารถผลิตอินซูลินให้กับร่างกายดึงเอาน้ำตาลไปใช้ได้ ผู้ใหญ่ก็เลยมีแนวโน้มที่จะเป็นแล้วอ้วนขึ้นแต่เด็กเป็นแล้วผอมลงค่ะ
ค่ะแล้ววิธีการที่จะสังเกตอาการของโรคเบาหวานในเด็กนะคะที่นอกจากความอ้วนความผอมที่เราอาจจะสังเกตได้ไม่ชัดเจนมีอาการอื่นๆที่สามารถที่จะสังเกตได้ง่ายขึ้นไหมคะ
ค่ะ อาการที่สังเกตได้ง่ายที่สุดเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นกันมากที่สุดนั่นก็คือมีอาการปัสสาวะบ่อยค่ะ ปัสสาวะมากแล้วก็กระหายน้ำนะคะ แล้วก็กินจุค่ะ แต่ว่าผอมลงผอมลงนะคะ มีอาการอ่อนเพลียค่ะ แล้วก็ซึ่งการที่จะต้องดูแลเด็กนะคะ ก็จะต้องมีการตรวจน้ำตาลในปัสสาวะบ่อยๆค่ะ เพื่อใช้การปรับขนาดของอินซูลินนะคะ ซึ่งเด็กอาจจะมีอาการมึนงงหมดสติค่ะ
ค่ะซึ่ง
ซึ่งก็จะต้องให้รีบกินน้ำตาลเข้าไปเลยนะคะ
อย่างที่คุณเกศบอกเมื่อตอนต้นว่าในปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยของเราเด็กไทยของเราเนี่ยนะคะมักจะเป็นโรคอ้วนซึ่งจะมีแนวโน้มเป็นโรคเบาหวานชนิดที่2อยากทราบมากๆเลยค่ะว่าโรคเบาหวานมีกี่ชนิดแล้วชนิดที่1มีไหมแล้วชนิดที่2เป็นยังไงเชิญอธิบายนิดนึงค่ะ
ค่ะโรคเบาหวานนะคะก็จะเป็นชนิดที่1ชนิดที่2แล้วก็เบาหวานชนิดที่มีเหตุแบบชัดเจนค่ะอย่างอันดับแรกเลยนะคะเบาหวานชนิดที่1ค่ะเรียกว่าเบาหวานชนิดพึ่งอินซูลินค่ะก็หมายถึงว่าเป็นเบาหวานที่เกิดจากเซลล์ที่ถูกทำลายนะคะทำให้ผลิตอินซูลินลดลงค่ะส่วนใหญ่ก็มีมากกว่า90%นะคะจะมีสาเหตุมาจากการความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันค่ะโดยร่างกายนะคะสร้างแอนติบอดีในการทำลายเบต้าเซลล์ของตับอ่อนค่ะซึ่งเป็นเซลล์ที่ทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนอินซูลินแล้วก็มีส่วนน้อยซึ่งที่จะเกิดขึ้นโดยที่ไม่ทราบสาเหตุค่ะโรคเบาหวานชนิดที่1นะคะก็สามารถพบได้ในทุกอายุค่ะส่วนใหญ่มักจะพบมากในวัยเรียนวัยรุ่นพบน้อยในคนที่อายุมากกว่า30ปีนะคะปัจจุบันค่ะก็มีการตรวจในหลายประเทศนะคะว่าพบว่าผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่1มักจะมีกลุ่มยีนที่บ่งชี้ว่ามีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นโรคมากกว่าคน ปกติค่ะ ส่วนในเมืองไทยนะคะ ก็ยังมีการตรวจเรื่องนี้น้อยค่ะ ยังไม่ได้เทียบเท่ากับต่างประเทศค่ะ
สำหรับในเบาหวานชนิดที่2นะคะแตกต่างจากชนิดที่1ยังไงแล้วมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไหมคะ
ค่ะ เบาหวานชนิดที่2นะคะ ก็เรียกอีกอย่างหนึ่งค่ะว่าโรคเบาหวานชนิดที่ไม่พึ่งอินซูลินค่ะ มักจะสัมพันธ์กับภาวะอ้วนค่ะ มีประวัติพันธุกรรมในครอบครัวนะคะ แล้วก็จะพบมากในผู้ใหญ่ค่ะ ในปัจจุบันนะคะ พบได้ในเด็กที่มีอายุมากกว่า 10 ปีขึ้นไปค่ะ ที่อ้วนแล้วก็ไม่ออกกำลังกายนะคะ หรือว่ามีคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่เป็นโรคนี้ค่ะ ก็จะมีโอกาสเป็นมากขึ้นนะคะ ซึ่งอาการที่จะแสดงออกก็ไม่ชัดเจนค่ะ มักจะตรวจพบโดยบังเอิญนะคะ เวลาที่มีไข้ เวลาไม่สบาย หรือว่าตรวจสุขภาพทั่วไปเหมือนในผู้ใหญ่ค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่นะส่วนมากนะคะ ก็จะมีอาการปัสสาวะบ่อยค่ะ แล้วก็ติดเชื้อตามผิวหนังน้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็วเลยนะคะ มีอาการอาเจียนหายใจหอบด้วยค่ะ
ค่ะอย่างที่1แบบที่1แบบที่2นะคะก็ทราบกันแล้วว่าเป็นแบบพึ่งอินซูลินแล้วก็ไม่พึ่งอินซูลินมาถึงชนิดสุดท้ายก็คือเบาหวานชนิดที่มีสาเหตุชัดเจนอันนี้เราทราบเลยใช่ไหมคะว่ามันเกิดเพราะเหตุผลอะไรอะค่ะ
ค่ะ เบาหวานที่มีสาเหตุมาจากความผิดปกติจากการทำงานของอินซูลินนะคะ ก็จะเป็นการหลั่งอินซูลินเข้าไปในตับอ่อนค่ะ มักจะเกิดมาจากโรคทาลัสซีเมียนะคะ หรือว่าการติดเชื้อบางชนิดค่ะ ก็ทำให้ตับอ่อนถูกทำลายได้นะคะ อย่างเช่นหัดเยอรมันคางทูมสุกใสนะคะ หรือว่าตับอ่อนถูกทำลายโดยแอลกอฮอล์ค่ะ ความผิดปกติของฮอร์โมนบางชนิดนะคะ การใช้ยาบางชนิดค่ะ และสุดท้ายนะคะ ก็โรคเบาหวานที่มีสาเหตุชัดเจนมาจากพบในกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการดาวค่ะ แล้วก็กลุ่มของอาการเทอร์เนอร์ค่ะ
ซึ่งสาเหตุของโรคเบาหวานในเด็กนะคะก็อาจจะพบว่าในเรื่องของกรรมพันธุ์ก็เป็นส่วนสำคัญมากๆเลยแล้วก็ปฏิสัมพันธ์กับส่วนของสิ่งแวดล้อมซึ่งก็ถือว่าสิ่งแวดล้อมนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะแล้วอย่างนี้ลักษณะอาการของเด็กหรือว่าวัยรุ่นเนี่ยจะแตกต่างกันไหมคะหรือว่ามีอาการบ่งชี้ยังไงบ้างอะค่ะ
ค่ะ ผู้ป่วยที่เริ่มเป็นเบาหวานนะคะ ก็จะมีอาการของแต่ละคนแตกต่างกันไปค่ะ อาการเริ่มแรกที่มักจะพบบ่อยและพบในทุกคนนั่นก็คือปัสสาวะบ่อยแล้วก็มากนะคะ ดื่มน้ำมากแต่ว่าน้ำหนักตัวลดค่ะ ผู้ป่วยเด็กบางรายนะคะ มีประวัติของการปัสสาวะรดที่นอนตอนกลางคืนหรือว่าปัสสาวะทิ้งไว้แล้วก็มีมดมาตอมที่ปัสสาวะนะคะ ซึ่งอาการดังกล่าวนะคะ ก็อาจจะเกิดขึ้นประมาณ 1-2 เดือนก่อนที่จะมีภาวะ ของโรคนี้เกิดขึ้นนะคะ ผู้ป่วยค่ะ ก็บางคนก็อาจจะเกิดขึ้นโดยเฉียบพลันเลยนะคะ เมื่อเป็นไข้หวัดหรือว่ามีอาการเจ็บป่วยอื่นๆค่ะ
สำหรับวิธีการวินิจฉัยใหม่ที่มีอาการเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็คนไข้เนี่ยมีประวัติการติดเชื้อโดยเฉพาะในส่วนของการเดินหายใจส่วนบนเนี่ยจะมีอาการทรุดลงไหมคะ
ค่ะ บางคนนะคะก็อาจจะ ทรุดลงอย่างรวดเร็วก็จะมีน้ำหนักลดลงค่ะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะขาดน้ำอย่างรุนแรงค่ะแล้วก็ปวดท้องมากบางคนก็มีอาการหายใจหอบลึกนะคะความรู้สึกตัวจะลดลงแล้วก็ช็อกแล้วก็หมดสติในที่สุดค่ะแล้วก็บางคนก็อาจจะถึงแก่ชีวิตได้นะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการวินิจฉัยและก็รักษาที่เหมาะสมทันท่วงทีค่ะ
และอาการที่นอกเหนือจากอาการเหล่านี้ยังมีอาการอื่นที่แทรกซ้อนลงไปในส่วนของโรคอื่นๆได้บ้างไหมคะ
ถ้าสังเกตของผู้ป่วยที่อาจจะเป็นโรคเบาหวานชนิดที่2นะคะก็คือผู้ป่วยก็จะมีเป็นภาวะอ้วนนะคะอ้วนมากค่ะแล้วก็จะมีประวัติของเบาหวานในครอบครัวนะคะอาการก็จะไม่ชัดเจนเหมือนกับในคนที่เป็นเบาหวานชนิดที่1ค่ะมักจะตรวจพบโดยบังเอิญอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการที่ทางเดินปัสสาวะอักเสบแล้วก็เป็นผื่นคันในร่มผ้าได้ด้วยค่ะ
นอกจากนี้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะการตรวจร่างกายก็อาจจะพบรอยโรคที่ผิวหนังด้วยนะคะซึ่งจะมีลักษณะเป็นปื้นหนาแล้วก็มีสีดำบริเวณรอบคอรักแร้ขาหนีบนะคะซึ่งก็จะพบได้บ่อยมากประมาณ60% ถึง 90% ของเด็กวัยรุ่นที่เป็นโรคนี้ค่ะ
ค่ะ และในส่วนของการตรวจพบ ภาวะต่างๆนะคะ อย่างเช่นความดันโลหิตสูงเนี่ย เราสามารถสังเกตได้ไหมคะว่าเราจะสามารถพบได้ร้อยละเท่าไหร่อย่างไรอะค่ะ
ค่ะส่วนใหญ่จะพบที่ภาวะ ความดันโลหิตสูงนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ20% ถึง 30% ของผู้ป่วยค่ะ
ค่ะ แล้วในส่วนนี้ที่ได้ยินกันบ่อยๆ นั่นก็คือการตรวจระดับน้ำตาลในเลือด ตรงนี้เนี่ยอยากจะให้คุณเกศอธิบายให้เข้าใจนิดนึงค่ะว่าการตรวจระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยเราจะตรวจแบบไหนยังไง แล้วก็มีวิธีการตรวจก่อนและหลังยังไงอะค่ะ
ค่ะระดับน้ำตาลในเลือดปกตินะคะนั่นก็คือจะต้องมีระดับน้อยกว่า100มิลลิกรัมค่ะในเลือดของเรานะคะการตรวจทดสอบระดับน้ำตาลในเลือดก็สามารถกระทำได้2วิธีค่ะ วิธีแรกนะคะก็คือการเจาะเลือดตรวจน้ำตาลค่ะหลังจากที่งดน้ำแล้วก็อาหารมาแล้ว8ชั่วโมงนะคะก็จะถือว่าเป็นเบาหวานถ้าเกิดว่าระดับน้ำตาลเลือด มีมากกว่า126มิลลิกรัมในเลือดของเราค่ะแต่ว่าถ้าอยู่ในช่วงของ100ถึง125มิลลิกรัมค่ะก็จะเป็นอาการที่เรียกว่าเริ่มผิดปกติค่ะและวิธีการที่2นะคะนั่นก็คือการกินกลูโคสค่ะแล้วก็อีก2ชั่วโมงนะคะก็มาเจาะเลือดเพื่อตรวจหาระดับน้ำตาลค่ะหลังจากที่กินกลูโคสไปแล้วนะคะคนปกติระดับน้ำตาลค่ะจะต้องน้อยกว่า 140 มิลลิกรัมค่ะ ถ้าเป็นเบาหวานนะคะ ระดับน้ำตาลก็จะมากกว่า 200 มิลลิกรัมในเลือดของเราค่ะ ถ้าอยู่ในระหว่าง 140 ถึง 199 มิลลิกรัมนะคะ ก็ถือว่าเริ่มมีความผิดปกติแล้วล่ะค่ะ
ค่ะซึ่งนี่ก็เป็นวิธีการตรวจระดับน้ำตาลในเลือดที่คุณเกศนำมาฝากแล้วก็นำเรื่องราวที่เราไม่คาดคิดนะคะว่าโรคเบาหวานเนี่ย เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้นะคะเด็กแล้วก็วัยรุ่นก็สามารถที่จะเป็นโรคนี้ได้และที่สำคัญเนี่ยลักษณะอาการก็แตกต่างจากผู้ใหญ่โดยสิ้นเชิงนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาพภายนอกอย่างเช่นความอ้วนหรือความผอมซึ่งถ้าเป็นคุณผู้ใหญ่เนี่ยถ้าเป็นโรคเบาหวานก็มักจะอ้วนนะคะส่วนในเด็กก็มักจะผอมอย่างนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ฟังอย่างนี้เช่นเคยนะคะคุณผู้ฟังสามารถติดตามฟังรายการคุยกันวันละเรื่องได้ใหม่ค่ะในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเครือข่ายเพื่อการศึกษาพร้อมด้วยเครือข่ายอีก10สถานีค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเกศพนารินทร์คุณรอบเป็นอย่างสูงนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ